ต้องไปก่อน อ่าสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูออฟฟิศและก็วิธีการซื้อปีกออฟฟิศในเกม Sky กัน เริ่มกันที่ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ทุกคนนั้นเข้ามาในด่านที่ หก จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยมองกลับไปด้านหลังนะครับท่านผู้ชมก็จะพบกับเงารูปสี่เหลี่ยมตรงกำแพง เล่นใหม่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ากำแพงตรงนี้เราสามารถเดินทะลุกลับเข้าไปได้ ซึ่งไอ้เจ้าข้างในประตูเนี่ยมันก็จะมีเทียนเล็กๆน้อยๆให้เราเก็บเล็บเล่นๆคำๆนะครับทีเด็ดของคลิปนี้ก็คือตรงนี้ครับ ซึ่งมันก็คือทางเข้าไปยังออฟฟิศของผู้พัฒนาเกมที่จำลองมาจากของจริง ถ้าเราไม่มีปีกสีฟ้าเราก็จะไม่สามารถเข้าไปได้นะแต่ถ้าเราอยากเข้าไปจริงๆ แล้วเราไม่มีปีกเนี่ย เราก็ต้องให้เพื่อนที่มีปีกออฟฟิศเนี่ยกระฉุดกระชากลากถูเราเข้าไปในประตูนะ และเมื่อเราเข้ามาในประตูของโซนนี้นะครับ มันก็จะมีเทียนให้เราเก็บแบบหย่อมๆนิดๆเหมือนกัน อืมอ่าลืมเก็บข้างหลังด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีกองหนึ่งเล็กๆ ต่อมาให้เรามาดูในส่วนของกลไกของประตูออฟฟิศนะครับ ซึ่งไอประตูตรงนี้ก็คือประตูวาร์ปที่พาเราไปที่ออฟฟิศครับ มันจะไม่ทำงานจนกว่าจะมีคนที่มีปีกออฟฟิศเนี่ยหรือปีกสีฟ้าเนี่ยเข้ามาใกล้ๆ แบบนี้มันจึงมันจะทำงานนะครับ ระบบที่ใช้ป้องกันพวกที่ชอบใช้บั๊กมุดเข้ามานะครับเนี่ยมาดูกันต่อที่ออฟฟิศเลยนะครับ ซึ่งออฟฟิศเนี่ยก็เป็นสถานที่สุด exclusive ของเกม Sky
โอ้โหประตูไม่เรียบร้อยเลยใคร
ในออฟฟิศเนี่ยก็จะมีเทียนให้เราเก็บด้วยนะครับ เป็นจำนวนหย่อมๆ นอกจากนี้ก็ยังมีสปิริตประจำวันด้วย แต่ว่าเราจะทำคลิปแยกนะ เพราะเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไป นี่เรามาเก็บเทียนกัน เทียนเนี่ยจะมีทั้งหมดสองกองนะครับ ก็คือกองยาวๆตรงนี้กับโซนที่เราจะไปซื้อปีกออฟฟิศกันนั่นเอง ท่านผู้ชมเราให้เรามาที่ด้านขวาของห้องของออฟฟิศนะครับตรงนี้จะมีเห็ดเป็นกองกองใหญ่เลย ให้เราทำการเผาให้เรียบร้อยก่อน และเมื่อเราเนี่ยเผาเห็ดจนหมดนะครับ เราจะพบกับไกด์ขายของครับ กดคุยกับนางเลย เฮ้ย ดูที่ผ้าคลุมของฉันสีสีฟ้าเหลืองอร่าม บริษัทเด็ดกินคอมพานีให้มันกับฉัน และนี่ก็เป็นสิ่งของขวัญสำหรับคนที่ support พวกเขา ได้รับมันยังไงนะเหรออืม ฉันไม่เคยบอกใครเลยจนกระทั่ง นายถามคำถามดีๆแบบนี้ <laughs> เพราะกูจะได้ขายของไง <laughs> นี่เอาไปเลยของขวัญ อือหือ ของขวัญราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเราซื้อเนี่ยจะได้เทียน หนึ่งร้อยสิบห้า เทียนด้วย ถ้าใครจะมาซื้อนะครับ ก็ต้องมีเพื่อนหนึ่งคนที่มีปีกออฟฟิศเนี่ยลากเราเข้ามาในออฟฟิศแล้วมาซื้อปีกตรงนี้ แต่ยังไงก็ตาม คิดดีๆก่อนซื้อสำหรับโซนออฟฟิศนะครับผม ถ้าเกิดเราซื้อปีกฟ้าเนี่ย เราจะได้รับเทียนเพิ่มขึ้นนิดเดียวจริงๆครับ มันมีแค่สองกองที่คุณเห็นเมื่อกี้นั่นแหละ อธิบายเรื่องออฟฟิศกันต่อเลยนะสำหรับโซนออฟฟิศเนี่ย dev หรือผู้พัฒนาเกมเนี่ยจะเอามาใช้สำหรับจัดอีเวนต์ต่างๆในเกมไม่ว่าจะเป็นฮาโลวีนปีใหม่ และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ที่จะให้ท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยได้ร่วมสนุกและเล่นกันอย่างแน่นอนเลยช่วงเวลาอีเวนต์แบบนี้นะครับ มันจะสามารถเข้าออฟฟิศได้ฟรี ที่มันจะมีไกด์ขายของที่เราซื้อปีกเมื่อกี้มารับเราถึงหน้าประตูเลยไหนๆพวกเรามาออฟฟิศเนี่ยผมก็จะมารีวิวสถานที่สุดพิเศษในออฟฟิศกันนะครับ ในส่วนแรกนั่นก็คือสตูดิโอของออฟฟิศนี้นะครับ ซึ่งมันจะมี green screen รวมถึงแท่นจัดของให้เราได้ใช้กันอย่างสนุกสนานเลย อย่างเช่นตรงนี้ อันนี้นี่คือเราสามารถที่จะเอา prop เนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยมาวางเล่นได้หมดเลยนะครับ นี่จะเป็นหมอนหรือจะเป็นตู้หนังสือนะ อันนี้วางได้หมดเลย สามารถจัดโซนจัดสรรของตัวเองได้หมดเลย พอท่านผู้ชมจัดเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปตัด
นี่
green screen มันก็จะได้เป็นรูปสวยๆเท่ๆตามสไตล์ของท่านผู้ชมเองเลยนะครับเนี่ยอืมอะไรนี่ โอ้ยทีมงานเราก็ติดเล่นเกิน <laughs> ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่ากล้องตรงนี้ใช้ทำอะไรนะครับ กล้องตรงนี้ใช้สำหรับถ่ายฉากเขียวข้างหลังเรานี่แหละ ซึ่ง Android ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ iOS ใช้ได้โคตรลำเอียงเลย ส่วนตรงนี้เป็นโซนแต่งตัว พอเราแต่งตัวกันเสร็จตรงนี้ออกมาถ่ายรูปพร้อมกันกับเพื่อน เอาล่ะเด็กๆ ถอยไปข้างหลังหน่อย อ้าว พูดพร้อมกัน Discord คุณภาพคือ The Light ชีต